เงินเดือนเท่านี้ ธนาคารคำนวณเงินกู้อย่างไร ธนาคารจะคำนวณเงินกู้จากรายได้แล้วก็หนี้สิน โดยคิดจากรายได้หลังหักหนี้สินทั้งหมดแล้วนะคะ และให้ยอดผ่อนต่อเดือนไม่เกิน 40% ของรายได้ค่ะ การคำนวณหาวงเงินกู้นะคะ ก็คือรายได้ของผู้กู้คูณ 40% คูณ 150 ก็จะเท่ากับวงเงินกู้ค่ะ 40% คือภาระหนี้สินที่แบกรับไหวค่ะ 150 คืออัตราวงเงินกู้เพื่อที่อยู่อาศัยโดยเฉลี่ยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พนักงานออฟฟิศรายได้ 30,000 บาทต่อเดือน เราก็เอา 30,000 คูณ 40 หาร 100 คูณ 150 ก็จะเท่ากับ 1.8 ล้านนะคะ ก็สามารถขอวงเงินกู้ได้ประมาณ 1.8 ล้านบาทค่ะ ตัวอย่างจากข้างต้นเมื่อสักครู่คำนวณภายใต้เงื่อนไขภาระบ้านที่ 40% นะคะ ของรายได้และไม่มีภาระหนี้สินอื่นๆค่ะ แต่เราก็จะต้องมาดูเกณฑ์ของธนาคารแต่ละธนาคารก็แตกต่างกันออกไปค่ะแล้วก็ไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็มีการปรับเกณฑ์ของธนาคารอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับรายได้อาชีพ อายุ แล้วก็ภาระหนี้สินของแต่ละท่านนะคะ ก็ไม่เท่ากันอีกด้วยค่ะ อย่างลูกค้าของปุ๋ยนะคะ เงินเดือน 15,000 แต่ว่ามีสวัสดิการแล้วก็ธนาคารเนี่ยเอารายได้อื่นๆเนี่ยมาคิดรวมให้นะคะ ก็จะกู้ได้1.5 ล้านก็มีนะคะ แล้วก็กู้ได้ 100% ด้วยค่ะ อยากวางแผนลงทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือจะซื้ออยู่เอง บ้านคอนโด ปรึกษาปุ๋ยได้ฟรีนะคะ ปุ๋ยจะช่วยวิเคราะห์วงเงินให้ค่ะ ว่ารายได้อายุอาชีพนี้นะคะ เราไปธนาคารไหนดีนะคะ อสังหาริมทรัพย์ชลบุรียินดีให้บริการนะคะ บ๊ายบาย